ในสนามรบที่เต็มไปด้วยเสียงระเบิดและควันไฟ Battlefront Armor Thailand คือสมรภูมิที่เผยให้เห็นพลังแห่งเกราะเหล็กของกองทัพไทยอย่างแท้จริง รถถังหลากหลายรุ่นตั้งแต่ Oplot-M VT4 ไปจนถึง Scorpion และ Type 69II ถูกนำมาแสดงศักยภาพเต็มพิกัดไม่ว่าจะเป็นพลังการยิงความแม่นยำและระบบควบคุมการรบที่ล้ำสมัยทุกการเคลื่อนไหว คือพลังแห่งความแข็งแกร่งที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย ทหารไทยได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นในทุกสถานการณ์ ทั้งในป่าภูเขาและพื้นที่เปิดเพื่อให้พร้อมรับมือกับทุกภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น การประสานงานระหว่างหน่วยรถถังและหน่วยราบทำได้อย่างแม่นยำ ด้วยเทคโนโลยีสื่อสารยุคใหม่ที่ทำให้ทุกการสั่งการเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ในภารกิจฝึกซ้อมระดับชาติ Battlefront Armor ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังเป็นการพิสูจน์ถึงความพร้อมของกองทัพไทยในการป้องกันประเทศอย่างมั่นคง เสียงเครื่องยนต์คำรามของรถถัง VT4 ดังสะท้อนทั่วสนามฝึกขณะที่กระสุนเจาะเกราะพุ่งทะลุเป้าหมายด้วยความแรงสูงสุด ทุกช็อตคือพลังแห่งความภาคภูมิใจของนักรบไทย นี่คือภาพสะท้อนของความมุ่งมั่นและศักยภาพของทหารไทย ที่ยืนหยัดพร้อมเผชิญทุกความท้าทายบนสมรภูมิ Battlefront Armor Thailand คือบทพิสูจน์ว่ากองทัพไทยไม่ได้มีเพียงเกราะเหล็กที่แข็งแกร่ง แต่ยังมีหัวใจของนักรบที่ไม่ยอมแพ้ต่อใครบนโลกใบนี้